เหรียญ สิบ บาทที่ระลึกครบ ห้าสิบ ปี วาระที่ ห้าสิบสี่ ปีพศ สองห้าห้าสอง มีราคาเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกัน ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบนะครับ เพราะผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อนะครับผม เหรียญมันไม่ได้มีราคาทุกเหรียญนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด แล้วก็ข้อมูลก็ผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะฮะ และอย่าลืมฝาก subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ให้ผมด้วยนะครับ ช่องเล็กนะครับผม ผมหายไปเป็นสิบวันอีกแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้มาทำคลิปหลายวันก็อาจจะแบบรีวิวแบบติดๆขัดๆนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิวเหรียญสิบ บาทที่ระลึกนะครับผม ครบ ห้าสิบ ปีนะฮะสำนักงานนะฮะผม คณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ วาระที่ ห้าสิบสี่ นะครับผม พศ สองห้าห้าสอง นะฮะ เหรียญแบบนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจริงไหมนะครับผม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับ ไป โอเคนะครับ ทุกคนเข้าเรื่องเลยนะครับผม เราจะรีวิวเหรียญกันก่อนนะครับผม ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับผม สิบ บาทที่ระลึกนะฮะ โลหะสองสีนะครับผม ก็จะเป็นปีพศสองห้าห้าสองนะฮะ ขนาดก็จะเป็น ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สาม ล้านเหรียญนะฮะ แล้วราคาล่ะ สี่พันห้าร้อย บาทจริงไหม ไม่จริงนะครับผมทุกคน ที่ผมต้องท่องเพราะว่าผมหาข้อมูลในคู่มือนะฮะ กลัวแบบพูดมั่วๆแล้วพูดผิดเนี่ยก็เราก็ใช่ไหม เราก็มาท่องเอาดีกว่านะฮะ แบบพูดซีซัวไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายนะครับผม คือกลัวพูดผิดนะฮะ ผมก็เลยจำเป็นต้องท่องนะครับผม และไม่ได้ทำคลิปมาสิบกว่าวันแล้วนะฮะ ก็ราคาใช่ไหมฮะ เหรียญละ สี่สิบห้า บาทนะฮะ ไม่ใช่ว่าเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทไม่ใช่นะครับผม ผมเห็นในในเพจในเฟซตามตามนี่คือเราไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับไม่ใช่เหรียญเดียวนะฮะที่เขารับซื้อนะฮะผม ที่เขารับซื้อเป็นร้อยเหรียญไม่ผ่านการใช้แบบเหรียญมันใหม่นะครับผมถ้าเป็นเหรียญเดียว ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้ก็ประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ราคาก็อยู่ที่คนซื้อคนขายด้วยนะฮะ เหรียญเดียว สี่พันห้าร้อย บาทเป็นไปไม่ได้นะครับผมสามล้านกว่าเหรียญก็คิดดูเอาแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมก็อาจเป็นว่าเรื่องราคาก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้บางคนยังบอกเลยว่าไม่ถึงยี่สิบบาทสามสิบบาทอ้าว ขนาดคู่มือเขาใส่เข้ามาเหรียญละสี่ห้าสิบแล้วใช่ไหมฮะคือผมไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงนะครับผมก็เราก็รีวิวตามความจริงนะฮะเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทไม่จริงนะครับผมเขาซื้อ หนึ่งร้อยเหรียญเขาพูดไม่หมดโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็ทุกคนครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปหลายๆวันนี้ผมจะพูดไม่คล่องแปลกเป็นโรคจิตอะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าถามว่าบางคนเขาบอกว่าขายไม่ได้ขายได้คือก็ต้องบอกกับสำหรับคนที่ไม่รู้ใช่ไหมฮะ นักสะสม ช่องไหนๆร้านไหนๆก็แล้วแต่เขาซื้อส่วนใหญ่เขาไม่ซื้อกันนะครับผมทีละสี่ห้าเหรียญทีละสิบเหรียญนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันแบบร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญห้าสิบเหรียญประมาณนั้นนะฮะถ้าเป็นเหรียญสองเหรียญยัง คือเข้าใจผมเข้าใจว่าทุกคนมีนะฮะ ผมก็มีนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญสองเหรียญมันขายไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลยไม่ใช่หมายถึงว่าคือค่าส่งก็จะไม่พอแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นเหรียญผ่านการใช้ใช่ไหมฮะโอเคนะครับทุกคนครับ สี่พันห้าร้อย บาทไม่จริงนะครับผม ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้สี่สิบห้าบาทต่อเหรียญตอนนี้ก็อาจจะขึ้นมาแล้วผมคิดว่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่องผมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับผม ใครที่เข้าใจผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมถ้าใครที่ไม่เข้าใจไม่สะดวกหรืออคติกับผมก็ไม่ว่ากันนะฮะเราไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวนี้ อาจารย์ก็มีหลายช่องเซียนก็หลายช่อง ช่องปั่นก็หลายช่องใช่ไหมฮะโอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม ราคาเหรียญละ สองหมื่น บาท สองหมื่นห้าพัน บาท จริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ ก็ ขออภัยจริงๆนะครับคอมเมนต์ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบนะครับผมอ่านครับผมอ่านตลอดนะครับผมคอมเมนต์แต่ผมไม่ได้ตอบนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดให้แบบใครหลายๆคนไม่ถูกใจไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ ไป